สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
jk นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ คันนี้ Nissan Almera ค่ะ Almera ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สีดำค่ะ เป็นอีโคคาร์สุดประหยัดค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ มาด้วยราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่านใช้งานอยู่ทุกวันนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ดูภายในนะทุกท่าน รถยังสวยอยู่นะคะ สภาพยังดีค่ะทุกท่าน พร้อมขับพร้อมใช้นะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ไมล์น้อยมากค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ Almera รถอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ อยู่แถวไทยวัสดุนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถโทรคุยได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดดูรถค่ะ เพราะแอดมินเองก็เพียงนำเสนอให้ท่านเลือกชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ